ต้องบอกว่าภารกิจของตำรวจพลร่มมีมากมายด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน และก็ภารกิจในการลาดตระเวนหาข่าวนะครับ แต่ปัญหาก็มีนะครับ อย่างเช่นปัญหาการรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการปฏิบัติงานครับ ส่วนมากอายุราชการไม่ต่ำกว่า ห้า ปีครับ
วันนี้ จากข่าวที่รับแจ้งมานะครับจากสถานการณ์ทั่วไป ผู้ผู้ก่อเหตุรุนแรงเนี่ยพร้อมที่จะปฏิบัติต่อ ชุด กำลังของเราตลอดเวลาที่ที่มีโอกาสเพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่
รถจักรยานยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ตำรวจพลร่มใช้ปฏิบัติงานอยู่ทุกวันในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา แต่ละคันล้วนอยู่ในสภาพทรุดโทรมผ่านการใช้งานมาอย่างหนักไม่ต่ำกว่า ห้า ปี โดยบางคันผ่านการซ่อมแซมมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน นอกจากนี้ยังขาดแคลนอะไหล่ทำให้รถไม่สามารถใช้งานได้ และต้องจอดทิ้งไว้ในสภาพแบบนี้
มันสิบกว่าปีไปแล้วสีแดงนี่นะสิบกว่าปีละ มันมาคัน คันสีขาวสีขาวนี่มัน อยู่ช่วงผู้ของผู้กองแคน เสียชีวิตปุ๊บทีนี้ ช่วงนั้นรถใช้ไทเกอร์อยู่ ไทเกอร์วิ่งพื้นที่เนี่ยมันจะไม่มีแรง ก็เลย เขาก็เลยผู้บัญชาการตชดเขาก็เลยให้ ให้ทำ ทำสเปคไปก็เลยขอมาได้ ซี อาร์ สีขาวมา สมมติว่าคันเนี้ยอ่ะคันเนี้ยมันมันไอยางมันใช้ได้แต่ว่าเครื่องมันใช้ไม่ได้แล้วรองบซ่อมไม่มี คันคันอื่น ยางรั่วเราก็ถอดคันเนี้ยไปเปลี่ยนสับให้มันใช้ได้คันประมาณนั้น คืออาจจะสองคันเอามาใช้ให้ได้คันหนึ่งตอนประมาณนั้นอาทิตย์นึงก็ต้องมีการซ่อมบำรุงทีอ่ะเพราะว่า รถ สภาพส่วนมากอ่ะสิบกว่าปีเนี่ยเครื่องมันจะไปหมดละ แล้วถ้าเกิด งบซ่อมอ่ะ เราส่งไปทางโน้นนะบางทีมัน มันมันไม่ทันการอ่ะบางทีเอาไปจอดทิ้งไว้เป็นเดือนสองเดือนเงี้ยว่าจะได้ซ่อมได้อะไรเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการยืมยืมฐานอื่นมาใช้ก่อน
บ่อยครั้งขณะออกปฏิบัติงานรถจักรยานยนต์ที่ใช้เกิดเสียขึ้นระหว่างทางทำให้ตำรวจพลร่มต้องแยกจากขบวนลาดตระเวนเพื่อรอรถกระบะสนับสนุนจากฐานมายกรถจักรยานยนต์กลับไปซ่อมซึ่งการแยกออกจากขบวนลาดตระเวนย่อมส่งผลต่อความไม่ปลอดภัยของพวกเขาด้วย
ตั้งแต่ที่ได้รถมานะรถอยู่ในสภาพที่ว่า คือใช้งานดีทั้งทั้งโดยตัวตัวของสุภาพของสภาพรถนะ มีส่วนควบต่างๆมันจะครบ ปัจจุบันนี้ก็คือว่าตามตามที่เราเห็น อาจจะมีบางส่วนที่ไม่ครบหรือว่ามีการสูญเสียแตกสลาย ก็ระยะเวลาที่เราใช้มามันก็นานแล้ว นะครับ ผู้บังคับบัญชาท่านก็เป็นห่วงเรื่องนี้เหมือนกันให้พยายามดูแลรักษา ต่อเนื่องตลอดและมีการตรวจสภาพโดยมีช่างครับ ช่างช่างคนนี้เขาก็คอยคอยดูว่า รถอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่
ขณะที่ความจำเป็นในการใช้รถจักรยานยนต์ในการปฏิบัติงานของตำรวจพลร่มมีทุกวันแต่การส่งรถไปซ่อมที่ส่วนกลางกลับล่าช้าทำให้บางครั้งพวกเขาต้องซ่อมรถที่เสียด้วยตนเองเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาด้วยการถอดอะไหล่รถที่ซ่อมไม่ได้มาประกอบให้กับรถจักรยานยนต์คันเดียวเพื่อใช้งานกันต่อไป นอกจากนี้หากรถเสียพวกเขาต้องแก้ปัญหาด้วยการขอยืมรถจักรยานยนต์ของอีกฐานหนึ่งมาใช้ซึ่งต้องสลับหมุนเวียนกันไป
ทีเราก็ต้องเรียกฐานอื่นมาช่วย คือคือเสริมเลยเสริมเสริมหนึ่งคันอะไรเงี้ย คือถ้าเราออกไปน้อยมันก็เหมือนกับว่าการป้องกันตัวเองมันก็ด้อยด้อยประสิทธิภาพลงไปถ้าสมมุติว่าหลุดไปสักคนอย่างเงี้ยรถมีสภาพที่มีปัญหาเราก็ต้องช่วยของเราด้วย บางครั้งเราก็จำเป็นต้องให้ส่วนที่เรารอพอน่ะล่วงหน้าไปก่อน เราก็ต้อง ไปช่วย กำลังของเราถ้าได้ของใหม่มันก็จะเป็นการมาเสริมเสริมส่วนที่ว่า มีบางส่วนที่ซ่อมกำลังซ่อมหรือว่าชำรุดไปแล้วนะครับ ได้ของใหม่ก็คือว่า ในส่วนนั้นเราก็ต้องเหมือนว่าประสิทธิภาพเราก็จะมีเพิ่มขึ้นนะ
รถจักรยานยนต์เปรียบเสมือนแขนขาของตำรวจพลร่มที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่บันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อคันใดคันหนึ่งเสียย่อมส่งผลกระทบต่อการทำงานของพวกเขาซึ่งหากผิดพลาดนั่นอาจหมายถึงการได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทั้งหมดนี้นะครับคือเนื้อหาสาระของรายการตระเวนโรงพักรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับภารกิจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยจากทั่วประเทศสำหรับวันนี้กับผมและทีมงานขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ระวัง วันจะยาว